สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อวอครับพ่อวอเลขจับเงินล้านครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาบ่ต้องกลับยากครับ เอฟ ซี สองศูนย์ครับมาจะจะจังๆเนาะครับเนาะเขียนให้เน้นๆครับ มาเมื่อนี้มาตามไปฝาก เอฟ ซี อีกครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พ่อวอกำลัง คำนวณให้ครับ สวัสดีครับคุณพ่อวอครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
คร
ครับ
สวัสดี
ับ
ผมมีทุกคนโชคดีมัน
ครับ
สวัสดีค่
มันมันมันเรื่องงวด
โชคดีมันหมานมันห
ะพ่อวอ
งวดงวดนี้จังจังอีกงวดนี้ก็ได้
มาน ให้จังๆอีกเนาะครับคุณพ่อ
เออให้มาเลย จังเลยล่ะ
<laughs> ครับผมนี่
งวดก่อนก็เพิ่นมีดีเด้ครับท่านผู้ชม
ค่ะงวดที่ผ่าน
คุณแม่ประภัยครับ
สองศูนย์
มาเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะงวดที่ผ่าน
สวัสดีครับครับผม
เนาะ สอง
คุณแม่
นี่ค่ะ
ศูนย์
ประภัย
งวดที่
แต่ว่า
สายจวด
งวดที่ผ่านมา
เออเพิ่น
งวดที่เขาอยู่ครับ
บ่แม่นตัวเน้นนะแต่ว่าก็ขีดให้อยู่เด้ครับผมท่านผู้ชม
เออ
ครับผม
ถือว่าขีดให้อยู่เด้
นี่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 
สองศูนย์เนาะ
ครับผม
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีขอทักทายสบายดีสุขทุกคนเนาะครับผมเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุตาดาชาแนลครับผม
ขีดให้เลย
วันนี้มาติดตามตัวเลขคำนวณของคุณพ่อว่อครับผม
ค่ะเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะเนาะ พ่อวอกำลังคำนวณ
ครับ
สมบอกอยู่ได้ครับผมท่านผู้ชมเขามาละสองงวดงวดหนึ่งหันเป็นงวดที่สาม งวดนี้เขาอยู่เป็นงวดที่สี่ครับผม
ครับ
เขาต่อต่อติดติดถึงว่าจะบ่ให้ตัวที่ว่าวงกลมให้ก็จริงอยู่เขาบอกตัวที่วงกลมให้แต่ว่าก็ขีดเส้นใต้ให้อยู่สองศูนย์เนาะครับผมเนาะ
ครับผม
ถ้าท่านได้ซื้อเก้าแปดแปดเก้ากับสองศูนย์ศูนย์สองก็คงจะมีโชคมีดวงอยู่ อ่ะพอเราคำนวณแล้วล่ะครับผม คำนวณบ่ยากว่าสั้น
ก้าวเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จครับผม
อืม แต่ว่าถ้าเบิ่งตัวที่พ่อเรา วงกลมให้ครับผม งวดก่อนมันออกสองศูนย์
คุณพ่อมักแปดหก
อ๋อ
อืม
มีแปดอีดีครับผมท่านโอ้ยสามตัวเนาะ
แปดหก ค่ะ
สามตัวนี้ไปเข่าตรงกับเลขอัน คุณแม่อันนั้นแต่คุณแม่สำลีเนาะ
คุณแม่ซับนี่
เราก็ยังมักแปดสองสองแปดวันนี้อันนี้เก้าสองแปด
เก้าสองแปด เด็กของคุณแม่สำลี
สูตรของคุณพ่อนี่พอเที่ยงก็บ่เข้าใจดอกครับแต่ว่าเพิ่นจะตั้งตัวเลขที่มันออกแล้วงวดที่ผ่านมาครับผมก็คือเลขกลางออกสองศูนย์พอแล้วก็ตั้งสองศูนย์แล้วก็เขียนไล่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 ลงไปประมาณห้าคู่ครับผม แต่ว่างวดนี้สองตัวนั้นเน้นให้ ห้าสามกับแปดหก แต่ว่าหาชุดมันจะมีสามหนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่นะครับผมตัวนั้นหกสี่แล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็แปดหกเน้นให้ห้าสาม
แต่ว่า แต่ว่าสามตัวนี่มันบ่ค่อยเข้าตรงมันจะตด
กับแปดหก แม่นบ่พ่อ
แม่นเคย
มีแต่ตรง
บ่เป็นหยังขอให้ได้โตดก็ดีแล้ว
เคยเข้าตด
ครับ
แต่ว่าตรงบ่ถือบ่เข้า
อ
ถ้าถ้าสืองตัวนี่มันจะตรงเป๊ะเลย
ม พ่อหันมาทางพี่เนี่ยพ่อหันมาหาพวกผมเนี่ย
บ่ต้อง บ่ต้องกลับ
นี่
เออครับผม
สามตัวงวดก่อนมันออกสามห้าสองนะครับผมท่านผู้ชมเนาะสามห้าสองคุณพ่อเพิ่นก็เอาตั้ง มันจะมีอยู่หาชุดครับผมสี่หกสามห้าเจ็ดสี่หกแปดห้าเจ็ดเก้าหกแปดหนึ่งเจ็ดเก้าสองแปด เน้นให้สี่หกสามกับเก้าสองแปดครับผม เห็นบ่สี่หกสามพอเราจะขีดข้างล่างนำขีดเส้นใต้ให้เลย แต่ว่าเก้าสองแปดนี่ขีดถูกให้คล้ายๆว่าเป็นตัวร่องครับผม ถ้าสองตัวกับสามหนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่เจ็ดห้าแล้วก็แปดหกเน้นให้เป็นห้าสาม
กับแปดหก
เน้นเน้นแปดหกครับผมเน้นแปดหก
เน้นแปดหก
ตัวร่องมันจะเป็นห้าสามครับผมเพราะว่าพอเราขีดเส้นใต้อยู่แปดหกเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมพอเที่ยงถามว่าพ่อคือบ่ให้เลขวิ่งแน่ว่าซั่น <laughs> พ่อเรา
งวด งวดนี้งวดที่สี่บ่
จำบ่ ใช่ก็พ่อ
งวดนี้งวดที่สี่บ่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
แม่นตัวตอนผมมางวดที่ผ่านมาเพราะ
มันเข้าสองสาม
สาม
ว่าเขาไปแล้วสองงวดเนาะ
งวดเลย
ครับ
ขอ
เข้า
งวด
สองสาม
สองงวดหรือ
กับงวด
งวด
สามงวด
นึงหันงวดที่สามงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่
งวดที่สี่
ครับงวดที่สี่ครับ
เข้าสองตัวสามตัวตด
เน้นตัวไหนก่อนครับคุณพ่อ
อ่ะเน้น
ตัวไหนครับ
สองตัวบ่
ครับผม
สองสองตัวกันละไอ้แปดหกนั่น
แปดหกครับ
อันเน้นแปดหก
ตัวรองคือห้าสาม
เน้นแปดหก
ตัวรองหาสามครับ
ร่องหาสาม
สามตัวก็คือ
เน้นเน้นสี่หกสาม
สี่ สี่หกสามครับ ตัวรองก็คือเก้าสองแปดครับ
เก้าสองแปดนะครับผม
แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี ฝันบ่ครับคุณพ่อฝันบ่ครับเฮ็ดเลขแล้ว
บ่ฝันได้เด้อหรอกงวด
บ่ฝันเลยบ่ครับ
วันนี้ก็ฝัน
บ่บ่ฝันหยังเลย
ครับ
นี่แหละมันเข้าตัวนี้แหละมันบ่ให้ฝันดอก
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็บอกอยู่เด้อครับผมท่านผู้ชมว่าเลขสามตัวมันจะบ่ตรง
สาธุสาธุ
แต่ว่ามันจะเป็นโตด
ครับ
ถ้าท่านได้ชื่นชอบก็ลองอวยซ้ายอวยขวาเบิ่งเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผม
หกสี่หกสามจังซี่อวยเป็นสามหกสี่หรือว่าสามสี่หกจังซี่ก็ได้ครับผม
ครับ
แต่ว่าพอเที่ยงว่ากันถือโตดก็บ่แม่นธรรมดาเด้ครับผมท่านผู้ชม เขาบ่ทั้งสามตัวบ่แม่นธรรมดาเด้
ครับสี่หกสามเลขสวยงามครับ
เลขงามแล้ว
แล้วก็แปดหกครับห้าสาม
เออเลขพอเราสังเกตเนาะมีทั้งสามตัวสองตัวจะมีแปดนำเนาะ
ครับ
ค่ะ
มีแปดอยู่นำเก้าสองแปดกับแปดหก
เก้าสองแปด เก้าสองแปดก็งามเนาะครับพ่อเทือง
งามงามงาม
งามงามงาม
เลขตัวนี้สวย
ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ
เก้าสองแปดนี่
เอฟ ซี
อ่ะครับผมท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ถึงจะอยู่ไกลขนาดแคปแล้วก็ค่อยมือขยายออกก็ได้ครับผมจะเบิ่งตัวใหญ่ปานใดก็ได้เนาะแคปหน้าจอไว้เด้อ
ครับ ขอบคุณครับพ่อวอครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายครับ
โชคดีโชคดีโชค
ครับผม
ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อ
ครับผม
งวด
ครับผม
งวดนี้งวดที่สี่ใส่เลย
ใส่เลยไหมบ่พ่อ
ครับผม ใส่เลยครับ
ใจเลยมันใจกว่าทุกงวดไหมบ่พ่อ
มันใจเลยงวด
โอ
มัน
มั่นใจ
้
มันใจเพราะหยังคนบ่ฝัน
โอ้บ่ฝัน
อ๋อ อ๋อคันคันมันฝันนี่มันมันจะบ่เลขมันจะคล้ายๆว่ามันจะบ่ค่อยตรงกับ
มัน บ่ค่อยบ่ค่อยเข้ากันเลยเห็นว่างวดที่เก้าแปดนั่น
เอาคำนวณ
งวดนี้มั่นใจแม่นบ่คะคุณ
อ๋อ
บ่เข้าเลยงวดงวดนี้ว่ามันคักแล้วงวดนี้
พ่อ
พักเลยครับ
โอ้
นะ
เอฟ ซี
มั่นใจเลยงวดนี้
เอา
มันใจเลยล่ะ
สูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของคุณพ่อก็เข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม สี่งวดงวดที่สี่ครับ งวดนี้ครับผมเอฟ
สองศูนย์สองศูนย์เก้า
ซี
เนาะ
สอง
ครับผม
สอง
ถือว่าบ่ได้ตัววงกลมก็ได้ตัวขีดเส้น
ค่ะ
สี่
ใต้ได้
ค่ะ
หก
ครับผม
สามสี่หกสามครับ
งวดนี้สูตรคำนวณของคุณพ่อวอ
เลขสองตัวก็คือแปดหกแปดหกครับเอฟ
อ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานะครับผม
ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเอฟซี
แคปหน้าจอไว้เราเอาไปพิจารณาของเราเองครับว่าจะเป็นตัววงกลมให้ตัววงกลมให้สร้าง
เมื่อนี้ครับเอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟซี
ว่าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาของเองเนาะแต่ว่าที่แน่ๆพอเราก็
ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ